ไม่ได้หรอก ลูกเรายังเล็กอยู่เลย คุณอยู่บ้านอะดูแลลูกเถอะ หรือว่าคุณมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ฉันจะเอาเงินจากไหนมาให้แก ถ้าแกอยากได้แกก็ไปหาเองสิ
เมื่อก่อนหนูก็ไม่ได้เป็นคนที่ชอบร้องไห้หรอกนะคะ
อ๋อ
เดี๋ยวก่อนค่ะที่รัก คือฉันขอไปทำงานกับคุณไม่ได้หรอคะ
ไม่ได้หรอก ลูกเรายังเล็กอยู่เลย คุณอยู่บ้านอะดูแลลูกเถอะ หรือว่าคุณมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
เอ่อ ไม่มีอะไรหรอกค่ะ คุณไม่ต้องเป็นห่วงฉันหรอกนะคะ คุณตั้งใจทำงานของคุณไปเถอะ
เลยจ้าผมจะตั้งใจทำงาน เก็บเงินเยอะๆ เดี๋ยวผมอ่ะจะพาครอบครัวเราอ่ะไปอยู่ในเมือง แค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวผมไปทำงานก่อน
ค่ะ เอ่อ แม่คะ หนูขอเงินหน่อยได้ไหมคะ พอดีว่าหนูจะกลับบ้านไปเยี่ยมแม่อะค่ะ แม่หนูไม่สบาย
ฉันจะเอาเงินจากไหนมาให้แก ถ้าแกอยากได้แกก็ไปหาเองสิ มองหน้าไปสิ ต้นมงต้นไม้ตายหมด
พี่เฉินคะ
เอ้าพลอยมีอะไรเข้ามาคุยในบ้านก่อนไป
คือหนูมีเรื่องรบกวนพี่หน่อยอะค่ะ หนูจะขอยืมเงินพี่สักพันหนึ่งได้ไหมคะ
จะเอาไปทำอะไรอ่ะแล้วนี่ชงยังไม่กลับมาใช่ไหม
ชงยังไม่กลับมาเลยค่ะ พอดีหนูมีธุระนิดหน่อยอะค่ะ ถ้าชงกลับมาแล้วหนูจะให้ชงรีบคืนให้นะคะ
ได้ได้
ขอบคุณค่ะ
แล้วไอ้ชงกลับมาให้มันมาหาเที่ยวพี่บ้างนะ
งั้นหนูขอตัวก่อนนะคะ
โอเค
แม่ครับ น้องโมจะแต่งงานทั้งทีอะผมว่าค่าสินสอดเอาเป็นพิธีก็พอแล้วมั้งครับแม่ อีกอย่างบ้านเราก็ไม่ได้ขาดสนอะไรนี่
ในบ้านนี้แกเป็นใหญ่หรือว่าฉันเป็นใหญ่
แม่คะ
แกน่ะหุบปากไปเลยนะ พวกแกน่ะไม่เอาค่าสินสอด จะให้ฉันขาดทุนหรือไง ฉันไม่เอาด้วยหรอก
นี่แม่พูดอะไรของแม่เนี่ย แม่นึกถึงตอนนั้นบ้างสิ ตอนที่ผมแต่งงานกับพลอยอ่ะ บ้านพลอยไม่ได้เอาค่าสินสอดจากผมเลย อีกอย่างเราสองคนอ่ะ ก็ยังอยู่ด้วยกันจนถึงทุกวันนี้เลย
มันจะเหมือนกันได้ยังไง จะเอานางนั่นมาเปรียบเทียบกับน้องแกไม่ได้นะ
มันจะไม่เหมือนกันได้ยังไงแม่
พลอยมากินข้าวได้แล้ว วันนี้แม่ทำไก่ให้กิน
ค่ะแม่
พี่พลอย ทำไมพี่กินน้อยจัง ต้องเป็นแม่แน่ๆเลยอ่ะ ให้พี่กินแค่นี้ อ่ะ หนูให้นะ แม่ตักให้หนูเยอะมากเลย หนูคงกินไม่หมด
ที่รักนี่คุณเป็นอะไรเนี่ยคุณร้องไห้ทำไม
ฉันไม่ได้เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรแล้วร้องไห้ทำไม
เมื่อก่อนหนูก็ไม่ได้เป็นคนที่ชอบร้องไห้หรอกนะคะ
อ๋อ
แม่คะ หนูไม่ชอบกินหมี่เหลืองอะค่ะ
หมี่เหลืองเนี่ยมันก็ใช้เงินซื้อเหมือนกัน วันๆแกอยู่แต่ในบ้านไม่ทำอะไรแกคิดว่าเงินน่ะมันหล่นมาจากฟ้าหรือไง กินกินเข้าไปสิ
ตอนเนี้ยผมเข้าใจแล้วว่าทุกครั้งที่ผมกลับมาบ้านอ่ะ พลอยถึงอยากออกไปทำงานกับผมด้วย ก็เพราะว่าแม่รังแกพลอยไง
ของฟรีมันก็อย่างนี้แหละ
นี่แม่ใช้คำพูดแบบนี้ได้ยังไงที่บ้านพลอยตอนนั้นอ่ะแม่เอาค่าสินสอดจากบ้านเราก็เพราะว่าเขาหวังดี ที่เห็นว่าฐานะบ้านเราอ่ะไม่ดีในตอนนั้นแต่แม่กลับเอาความหวังดีของเขาอ่ะมารังแกพลอยอย่างนี้เนี่ยนะ
ของฟรีใครมันจะไปแคร์
นี่แม่ยังเห็นผมเป็นลูกชายอยู่ไหมครับแม่ทำไมต้องรังเกียจพลอยขนาดนี้ แม่ครับ โมอ่ะเป็นลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของแม่ พลอยอ่ะก็เป็นลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของแม่ของเขาเหมือนกัน
ชงนี่มันจะบ้าเกินไปแล้วนะ
ที่รักคะ คุณจะทำอะไรคะ เรื่องมันก็ผ่านมาตั้งนานแล้วนะคะ
ที่รัก ทุกครั้งอ่ะที่คุณใช้คำว่าผ่านมันมาแล้วอ่ะตอนเนี้ยผมเข้าใจแล้วนะว่าคำว่าผ่านของคุณอ่ะคุณต้องผ่านอะไรมาบ้าง ที่รัก ผมขอโทษ ผมขอโทษ
พี่ชง เรื่องมันก็ผ่านมานานแล้ว ก็ให้มันผ่านไปเถอะ
มันจะผ่านไปได้เหรอ พี่ขอพูดไว้ตรงนี้เลยนะ น้องสาวพี่แต่งงานทั้งทีอ่ะ พี่ขอค่าสินสอดแค่ห้าหมื่น แต่ถ้าคืนไม่ได้บาทเดียวอ่ะ พี่ขอไม่รับ แต่ถ้าแม่ยังยืนยันที่จะเอาเงินห้าแสนแล้วก็ ผมนี่แหละจะเป็นคนออกให้อาร์มสี่แสนห้า ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ทั้งหมดในบ้านหลังนี้ พลอยจะเป็นคนตัดสินใจเองทั้งหมด ไป